Handa mayaṃ ārakkhakammaṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Buddhānussati mettā ca asubha maraṇassati. Iccimā caturārakkhā kātabbā ca vipassanā. กรรมฐานทั้งสี่นี้คือ พุทธานุสติ การระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า เมตตา การปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข อสุภะ การพิจารณากายให้เห็นเป็นของไม่งาม มรณสติ การระลึกถึงความตาย การปฏิบัติภาวนาทั้งสี่นี้ชื่อว่าอารักขกรรมฐาน และวิปัสสนาอันพึงบำเพ็ญ Visuddhadhammasantāno anuttarāya bodhiyā. Yo gato ca pabodhā ca buddho buddhoti ñāyate. พระพุทธเจ้าทรงมีพระทัยที่บริบูรณ์ด้วยพระธรรมอันบริสุทธิ์ ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มีพระปัญญาตรัสรู้ธรรมอันยอดเยี่ยม ทรงชักนำสั่งสอนหมู่มนุษย์ให้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง Narā naratirajjhānabhedā sattā sukhesino. Sabbepi sukhino hontu sukhitattā ca khemino. สัตว์ทั้งหลาย ทั้งมนุษย์ อมนุษย์ และดิรัจฉาน ต่างเป็นผู้แสวงหาความสุขด้วยกันทั้งนั้น ขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุข และเป็นผู้มีความเบิกบาน เพราะถึงซึ่งความสุขนั้นเถิด Kesā lomādichavānaṃ ayameva samussayo. Kāyo sabbopi jegujjo vaṇṇādito paṭikūlo. กายนี้แล เป็นที่รวมแห่งซากศพ มีผมขนเป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นของน่าเบื่อหน่าย เป็นของปฏิกูล โดยมีสีและกลิ่นอันน่าเกลียดเป็นต้น Jīvitindriyuppacchedha saṅkhātamaraṇaṃ siyā. Sabbesaṃ piṭṭhapāṇīnaṃ tañhi tuvaṃ na jīvitaṃ. ความตายคือความแตกสลายแห่งชีวิต จะมีแก่สัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้ เพราะว่าความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตความเป็นอยู่เป็นของไม่เที่ยง ดังนี้แล